เจ้าปัญหาเจ้าก่อความยุ่งยาก เจ้าตัวก่อเหตุอยู่ไม่หยุดไม่ยั้ง ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน เว้นแต่หลับสนิทไปเท่านั้น คืออะไร ถ้าไม่ใช่ใจดวงเดียวนี้เท่านั้น โลก จะใหญ่มากน้อย เป็นเรื่องของใจไปให้ความหมาย มีใจดวงเดียวเท่านั้นเป็นผู้ไปให้ความหมายในสิ่งต่างๆว่าโลกกว้างโลกแคบ สิ่งนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี่ ไปให้ความหมายเขาแล้วก็เอาความหมายนั้นล่ะ มายุ่งกวนตัวเองเนี่ย จึงเรียกว่าเจ้าปัญหา มันอยู่ที่ใจ การที่จะแก้ปัญหา ภายในใจของตนให้สิ้นสุดไปได้นี่คือ เป็นสิ่งที่ยาก ถึงกับบางคนถอยหลังไปเลย เห็นว่ายาก ความถอยหลังไป โดยที่เห็นว่ายากนั้น ก็คงจะเข้าใจว่าหาที่ง่าย ที่ง่ายก็เป็น เรื่องความชอบใจของเจ้าของเสีย ซึ่งไม่ต้องตามเหตุตามผลมันก็เป็นไปไม่ได้อีกก็ยิ่งเป็นการเพิ่ม สิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาเข้า ในหัวใจอีกนั่น ผู้เป็นศาสดาที่จะนำธรรมะมาสอน โลกเพื่อแก้ปัญหาภายในจิตใจ จึงต้องเป็นผู้เฉลียวฉลาด มากผิด ธรรมดาสามัญชนทั่วๆไป ไม่เช่นนั้นก็ไม่สามารถที่จะสั่งสอน สัตว์โลกให้เข้าอกเข้าใจ พอแก้ไขตนได้ แม้พระองค์เองคือพระพุทธเจ้า หากไม่มีความเฉลียวฉลาดสามารถจนเต็มภูมิซึ่งควรจะแก้ปัญหาภายในพระทัยของพระองค์ได้แล้วก็ ไม่ปรากฏเป็นนามศาสดาขึ้นมาให้เราทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาเลยนะ การทุ่มเทกำลังเพื่อความดี มีพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง ในคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิจึงเป็นสิ่งที่ถึงใจอย่างยิ่ง ทั้งด้านปฏิปทาคือการดำเนินของพระองค์ ไม่มีที่ตรงไหนว่าเป็นที่น่าตำหนิติเตียนว่าพระองค์ทรงท้อถอย อ่อนกำลัง มีความเกียจคร้าน อ่อนแออย่างนี้ไม่มี พูดถึงการเสียสละก็ไม่มีใครจะเท่าได้แล้ว เทียมเท่าได้แล้วในโลกนี้ เสียสละซะจน ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ที่สุด ในพระกายนี่ก็ยังต้องเสียสละใครมาต้องการอะไรให้ทั้งนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นของ ง่ายเมื่อไหร่ ที่คนทั้งหลายจะทำกันได้ มันควรจะพูดได้ว่าไม่มีผู้จะทำได้อย่างพระองค์ นี่ก็เป็นคติตัวอย่าง อันสำคัญที่ให้เราได้พิจารณาเพื่อฝืน ภายในจิตใจของเราสิ่งที่เราต้องฝืนนั้นคือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ตามหลักธรรม แต่เป็นสิ่งที่ปรารถนาของจิตเพราะไม่รู้ เหมือนอย่างคนโง่เนี่ยคนฉลาดจะหลอกลวงต้มตุ๋นวิธีใดได้ทั้งนั้น เพราะไม่ทราบกลอุบายของเขา คนฉลาดต้มตุ๋นคนโง่จึงต้มได้ง่าย การคำสอนคนโง่เนี่ยสอนได้ง่ายคนฉลาดมีอุบายกว่า นี่เราเทียบกับอะไร เราเทียบกับกิเลส ที่มีความแหลมคมมีความเฉลียวฉลาดกว่าเรา คิดในแง่ใดก็มีแต่เรื่องกลมายาของกิเลสทั้งนั้น หากไม่นำธรรมะเข้าไปเทียบเคียงกันแล้วเราจะไม่ทราบว่ากิเลสคืออะไรเลย จะกลายมาเป็นเราจะทั้งหมด กระดิก ตัวออก อาการใดก็ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเรื่องความสั่งงานสั่งการของกิเลสเสียสิ้นโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเขาสั่งงานเรานี่ การที่จะทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้าศึก มีใครบ้างทราบมาก่อน มันไม่มีใคร ก็มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้าศึก แล้วเป็นความจริงตามที่ทรงเข้าใจด้วย เมื่อแก้สิ่งที่เป็นข้าศึกอยู่ภายในพระทัยจนหมดสิ้นไปแล้วก็เป็นผู้หมดโทษหมดภัย ไม่มีข้าศึกใดๆที่แฝงอยู่ในพระทัยของพระองค์เลย ทีนี้ประกาศพระองค์ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วและพ้นจากเครื่องผูกมัดทั้งหลาย นั้นนำธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นทั้งด้านปฏิบัติและผลที่พึงได้รับนั่นออกมาประกาศสอนโลก ให้บรรดาสัตว์ทั้งหลายได้ยินได้ฟัง มีผู้ใดที่จะมีความฉลาดแหลมคม ถึงกับรู้สิ่งที่เป็นข้าศึกอันลึกลับอยู่ภายในจิตใจของตนซึ่งถือว่าเป็นตนมากี่กัปกี่กัลป์แล้ว นอกจากพระพุทธเจ้าเท่านั้น แม้ท่านนำอุบายมาสั่งสอนพวกเราอยู่เช่นนี้ ก็ไม่พ้นที่เราจะรวมตัวเข้าไปอยู่ในเงื้อมมือของกิเลส ซึ่งเคยเสี่ยมสอนเรามานาน เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นมันก็เอาไป เป็นบ่อยกลางบ้านกลางเรือนมันแล้ว ถ้าเผลอจากธรรมกิเลสก็คว้า ถ้าตั้งมั่นอยู่ในธรรมกิเลส ก็จดจ้องมองดูอยู่เช่นนั้นเพราะมันอยู่ในฉากเดียวกัน คืออยู่ในจิตดวงเดียวกัน พอฝ่ายหนึ่งเผลอฝ่ายหนึ่งก็ฉวยโอกาส คำว่าเผลอคืออะไร ความขาดสติความขาดการใคร่ครวญ ความขาดเหตุขาดผล ที่จะเล็งไปในทางที่ถูกต้อง ลืมไปเสีย แล้วทำตามความชอบใจของตนนั่นแหละเป็นโอกาสของกิเลสที่เขาแทรกแล้วโดยเราไม่รู้สึกตัว จึงเป็นการยากถ้าเราจะคิดในทางยาก ถ้าจะไปคิดทางการกระทำ กว่าจะได้ผลอย่างนั้นอย่างนั้นต้องเป็นความยากความลำบากนี่ก็เป็นอุบายของกิเลสที่ไม่อยากให้เราทำเช่นนั้น แล้วเราก็คล้อยตามมันเสียไม่กล้าจะทำไป ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกลัวจะลำบากลำบน กลัวอะไรต่ออะไรกลัวไปหมดเรื่องกิเลสหลอกให้กลัวกลัวไปหมด ทำ คือความจริงสอนไม่ค่อยเชื่อ กิเลสสอนแล้วเชื่อง่าย เพราะอะไรเพราะในใจของเรามีแต่กิเลสทั้งนั้น ทำแทรกเข้าไม่ได้ โน่นตอนที่เราพอทราบกันได้บ้างแล้ว เราถึงจะทราบได้ว่าฝ่ายนี้เป็นฝ่ายธรรมฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายกิเลส นี่เมื่อ ทราบว่าต่างอันเป็นต่างฝ่ายกันแล้วมันก็มี การต่อสู้กัน มีการแยกแยะกันเพราะไม่ถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราเสียถ่ายเดียว เรายังมีอยู่อีกอันหนึ่ง ฝ่ายสติปัญญากับเป็น เครื่องช่วยอีกด้านหนึ่ง ฝ่ายกิเลสก็เป็นเครื่องย่ำยีอีกด้านหนึ่ง ที่นี่แย่งชิงชัยชนะกัน ใครมีสติปัญญามีศรัทธาความเพียรมีความมุสาพยายามมาก คนนั้นก็จะคว้าเอาชัยชนะ มาได้นำใจที่บริสุทธิ์นั้นมาครอง ถ้าใครหลงกลอุบายของกิเลสก็ต้องจมไปตลอดกับตลอดกันไม่มี วันที่จะอิ่มพอในการ จมไปด้วยอำนาจของกิเลสนั้น สำหรับผู้มุ่ง ต่อผล อันเป็นที่พอใจตนแล้ว เรื่องความยากความลำบากจึงไม่ถือว่าเป็นอุปสรรค ก้าวเดินไปตรงนั้น เป็นก็ยอมเป็นตายก็ยอมตาย เรื่องเกิดเรื่องตายในเหยียบย่ำกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนนั่งทับนอนทับกันอยู่จะกลัวไปไหน ความตายมันอยู่กับตัว ความทุกข์ความลำบากถึงจะไม่ทำอะไรมันก็มีอยู่ภายในตัวของเราอยู่แล้วแล้วกลัวกันไปที่ไหนจะทำอะไรเพื่อผลประโยชน์กลัวจะเจ็บจะปวดจะลำบากลำบนเป็นทุกข์เป็นยากอะไรกลัวมันไปอะไรเนี่ย เรื่องความกลัวนั้นเป็นอุปสรรค กีดขวางทางดำเนินเพื่อความราบรื่นดีงามเพื่อผลประโยชน์อันพึงหวังของตนเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นไม่เป็นอย่างอื่น นี่เราก็ทราบแล้วว่าความกลัวประเภทนี้เป็นภัยต่อเรานี่ เมื่อทราบว่าความกลัวนี้เป็นภัยต่อเราความกล้าหาญเป็นคุณมัน ก็เข้าใกล้ชิดติดแนบกับความกล้าหาญ สู้กับมาร ซึ่งมีอยู่ภายในใจดวงเดียวกัน ค่อยผ่านพ้นไปได้โดยลำดับลำดับ นั่นพระพุทธเจ้าของเราไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์ พยายาม ผิดพยายามค้นด้วยพระสติปัญญาของพระองค์หลายด้านหลายทาง กว่าจะมาถูกทางได้ คืออานาปานสติทรงกำหนด ลมหายใจเข้าออก และทรงคิดย้อนหลังถึงคราวที่ไปแลกนาขวาน ได้ ทรงบำเพ็ญ อานาปานสติ นั้น นำการบำเพ็ญ คราวยังทรงพระเยาว์นั้นมาปฏิบัติในปัจจุบันขณะที่ ทรงทำภาวนาอยู่ใต้ร่มโพธิ์ จึงได้หลักนั้นเป็นที่ยึด อานาปานสติละเอียดลงเพียงไร จิตใจก็ย่อมมีความละเอียดมีความผ่องใส การคิดค้นด้วยสติปัญญาก็มีทางที่จะคิดค้นได้ ในคืนวันนั้นพระกายก็จะพูดว่าผ่องใสก็ผ่องใส พระกายก็อ่อนเพลียเต็มที่เพราะ อดพระกยาหารมาตั้ง49 วัน มาเสวยในวันนั้น พระกายทุกส่วนก็ต้องเบาอยู่ เหมาะสมที่สุด เพราะไม่ทับถมจิตใจ และทรงบำเพ็ญถูกทางกำหนดอานาปานสติ คือลมหายใจเข้าออกจนกระทั่งมีความละเอียดลงไปโดยลำดับลำดับ จิตที่ควรแก่ปัญญา เพราะอำนาจของความสงบนั้นเป็นเครื่องสนับสนุนก็ทรงค้น ปฏิจจสมุปบาทอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง แยกแยะกันไป ที่ท่านอธิบายอวิชชาปัจจยาสังขารานี้หมายถึงท่านผู้ที่รู้ผู้ที่เห็นเรื่องอวิชชาแล้วท่านพูดเรื่องราวของอวิชชา หากว่าเราจะไปเรียบเรียงเรื่องอวิชชาปัจจยาสังขาราเรียบเรียงจนกระทั่งวันตายก็ไม่เห็นเรื่องอวิชชาเลย อันนั้นท่านรู้แล้วท่านจึงไปเรียบเรียง ท่านผู้รู้เรื่องอวิชชาผ่านพ้นอวิชชาไปแล้วพอแยบขึ้นท่านเข้าใจเราจะอ่านเท่าไหร่เรียงเท่าไหร่ก็ตามเรียงวิชามากี่ตู้กี่คัมภีร์ก็ตามเป็นเรื่อง การส่งเสริมวิชาทั้งนั้น หาที่แก้ที่ไขไม่ได้ วิชา วิชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารเป็นสังขารเป็นปัจจัยเรื่อยไป มันเป็นปัจจัยเป็นเครื่องหนุนกันหนุนกันมันหนุนไปจากไหนเนี่ย เราจะไปนับกิ่งก้านสาขาดอกใบของต้นไม้ต้นหนึ่งนับวันย่างค่ำมันก็ไม่ได้เพียง5กิ่งแหละ แล้วต้นไม้ต้นหนึ่งมีกี่กิ่งกี่แขนงและมีกี่ใบ กิ่งเล็กกิ่งน้อยแตกแยกกันไปไม่ทราบว่ากี่เล็กกี่น้อยกี่แขนง แล้วนับวันย่างค่ำมันก็ได้เพียงกิ่งเดียวเท่านั้นก็ยังไม่พอ ค่ำไปเสียวันหลังไปนับใหม่หลงกันอยู่เรื่อย นับกิ่งไม้ต้นเดียวนั้นจนกระทั่ง วันตายก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรนะ นี่แหละที่เราไปเรียงอวิชชาเป็นแบบนี้เอง ผู้ที่จะเข้าใจเอาเหตุเอาผลจากต้นไม้เราต้องการต้นไม้ต้นนี้ต้องการ มาทำอะไร ถ้าต้องการจะต้นไม้ต้นนี้มาทำบ้านทำเรือนก็ โค่นลงไป แล้วจะถอนมันออกหมดทั้งรากแล้วก็ขุดค้น รากแก่รากฝอยตัดเข้ามาเข้ามาเข้ามาจนกระทั่งมันมีรากอะไรเหลือแล้วต้นไม้ต้นนั้นจะทนได้อย่างไร มันก็ล้ม ระเนระนาดลงเท่านั้นเองแล้วกิ่งก้านสาขาดอกใบมีจำนวนมากน้อยเท่าไรมันก็ยุบยอดและตายไปด้วยกันหมดเมื่อลำต้นมันตายแล้วไม่มีที่สืบต่อ นี่แหละที่ว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาปัจจยาก็หมายถึงต้นไม้นั่นเองที่เต็มไปด้วยรากแก้วรากฝอย กิ่งก้านสาขาก็แตกออกไปอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณปัจจยาเลื่อยไปไม่มีที่สุดนี่คือมีรากแก้วรากฝอยมีต้นมีลำแล้วก็มีกิ่งมีก้านมีดอกมีใบนี่พูดง่ายๆว่างั้นแหละ มันอาศัยอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไปจากลำต้นส่งไปทุกกิ่งทุกแขนงมันก็ทรงตัวของมันอยู่ได้นี่ ที่เวลาทำลายก็ทำลายอย่างที่ว่านี้ พอต้นมัน ขาดจากความสืบต่อ แล้วมันจะ สืบต่อไปได้ยังไงมันตายหมดกิ่งก้านสาขาดอกใบละตายหมดมีอวิชชาวัจเววะเสสวิยาคานิโยธาเรื่อยเมื่อวิชาดับ สังขารก็ดับอันนั้นก็ดับก็ดับเรื่อยเลย นี่ท่านพูดถึงว่าอวิชชาซึ่งเป็นตัวสมุทัยเป็นกิเลสอันสำคัญนั้นดับ สังขารซึ่งเป็น อวิชชาเป็นเครื่องหนุน ให้เป็นกิเลสมันก็ดับ วิญญาณที่เป็นพาให้เป็นกิเลสมันก็ดับแล้วอะไรๆที่พาให้เป็นกิเลสมันดับไปตามๆกันหมดเพราะนี้เป็นเครื่องมือของวิชาทั้งนั้น ไม่ใช่อวิชชาแต่เป็นเครื่องมือของมันออกมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายนี้จะทางเดินของอวิชชา สังขาราปัญญาวิญญาณังเหล่านี้เป็นต้นมันก็เป็นเครื่องหนุนของอวิชชาอวิชชาบังคับบัญชาให้ทำให้คิดให้ปรุงให้คาดให้หมายให้สำคัญในสิ่งต่างๆนั่นมันออกมาจากอวิชชา เมื่อค้นเข้าไปถึงตัวอวิชชาแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไร อวิชชาดับสังขารจะมีมาจากไหนสังขารนอกจากสังขารล้วนๆดังสังขารพระอรหันต์ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องบังคับบัญชา สังขารของ เราทั้งหลายที่มีวิชานี้ล้วนแล้วตั้งแต่สังขารเป็นกิเลสนะวิญญาณก็เป็นกิเลสเพราะอวิชชาพาให้เป็นจะไม่เป็นได้ยังไง ก็ลูกน้องของวิชา จึงฆ่ากันลงตรงนี้ตัดกันลงตรงนี้ การพิจารณาอวิชชาดังที่เคยอธิบายมาแล้วหลักแก้วหลักฝอยเป็นยังไงว่ากันมาเรื่อยๆมันไปติดในอะไร ไปสำคัญมั่นหมายอะไรคลี่คลายดูทั้งสิ่งนั้น แล้วก็ย้อนมาดูตัวผู้ไปสำคัญมั่นหมายไป คิดไปปรุงไปแต่งไปว่าดีว่าชั่วย้อนเข้ามาจนกระทั่งเห็นความจริง ว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญเป็นตัวที่โดนกวนกวาย เป็นตัวไปยึดไปถือเพราะความไม่เข้าใจคลี่คลายดูมันเข้าใจทั้งข้างนอกให้เข้าใจทั้งข้างในมันก็ปล่อยมันไปเอง มีการแก้ไขวิชาทั้งแก้อย่างนั้น อุบายวิธีต่างๆกรรมฐานตั้งแต่อานาปานสติไปเป็นต้นตัวลำดับดับนี้เป็นขั้นเรื่องเริ่มแรกที่จะระงับดับอวิชชาคือกิเลสทั้งหลายที่มีภายในจิตใจของตนมากน้อยทั้งนั้น การปฏิบัติเราจะไปคาดไปหมายอย่างนั้นผิด เอาจุดเฉพาะเฉพาะมันหากระเทือนถึงกันหมด การพิจารณาชำนิชำนาญในทางใดให้พิจารณาตามความเหมาะสมหรือตามความถนัดของตนเอง จิตใจเมื่อถนัดทำถูกต้องตามอัธยาศัยด้วยถูกต้องตามหลักธรรมด้วยแล้ว ก็ย่อมมีความสงบลงได้ใจจะพุ่งเฟ้อเหิมไปเพียงไรก็ตาม เมื่อได้รับ ธรรมที่ถูกต้อง และมีการบังคับบัญชากันไว้ด้วยดี ก็เข้าสู่ความสงบได้ไม่กำเริบเสบสารต่อไป นี่เราก็เห็นผลแล้ว นี่อวิชชาสงบตัว อุบายสติปัญญาจะพิจารณาเพื่อคลี่คลายดู สิ่งที่จิตใจมีความคาดความหมายมีความยึดความถือ อันดับแรกก็คือสกลกายของเราเนี่ยปกรูปปกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ อันดับต่อไปก็สิ่งภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆเมื่อมันมีกิ่งมีก้านเมื่อมันมีรากแก้วรากฝอยมีตัวสำคัญอยู่ภายในจิตใจนี้มันก็ระบาดไปหมดนั่นแหละ อาจจะให้พิจารณา การพิจารณาภายนอกก็ตามพิจารณาภายในก็ตามถ้าพิจารณาเพื่อ แก้ความสงสัยเป็นมรรคได้ทั้งนั้นคือทางดำเนินเพื่อถอดถอนกิเลสเช่นสอนให้ไปอยู่ป่าช้า ไปยังไงถึงให้ไปอยู่ป่าช้าไปเที่ยวป่าช้าไปเยี่ยมป่าช้า เพราะเรามาเห็นป่าช้าภายในตัวของเราต้องไปดูที่นั่นก่อน เห็นที่นั่นแล้วก็มาเทียบเคียง กับเรื่องของเรา พอเราเข้าใจเรื่องป่าช้านี้แล้ว เรื่องป่าช้าภายนอกมันก็ปล่อยของมันเองแล้วเข้ามาดูป่าช้าภายในเมื่อเห็น ชัดเข้าใจชัดในป่าช้าภายในคือร่างกายของตนเองที่เต็มไปด้วยความเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้แล้วมันก็ปล่อยของมันอีกแน่ มันจะไปไหนเมื่อมันรู้แล้วมันก็ปล่อยทั้งนั้นน่ะมันไม่รู้มันจึงยึดถึงถือ เราจะบังคับให้มันถอนเท่าไหร่มันก็ถอนไม่ได้ เมื่อมันยังไม่เข้าใจ ฉะนั้นจึงต้องมีปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์พินิจพิจารณาจนเป็นที่เข้าใจแล้วก็ปล่อยไปได้โดยลำดับลำดับ ในการปฏิบัติธรรมท่านทำอย่างนั้น เราจะไปคาดไปหมายท่านผู้ใดเป็นอะไรก็ตามอย่าไปเอาสมบัติของท่านเข้ามาเป็นสมบัติของตน คือไปคาดไปหมายตามท่านเวลาไม่เป็นไปตามนั้นแล้วมันเกิดความไม่สบายใจ ให้กำหนดพิจารณาดูปัจจุบันธรรมคือความเป็นของจิตเราในขณะขณะ จิตสงบอย่างไรก็ให้ทราบว่ามันสงบอย่างนี้ภายในตัวของเราเอง ท่านสงบอย่างนั้นก็ช่างนั่นเป็นสมบัติของท่านนี่เป็นสมบัติของเรา ลูก ก็เป็นอย่างนั้นลูกเราเป็นอย่างนี้ นิสัยคนนั้นเป็นอย่างนั้นนิสัยคนนี้เป็นอย่างนี้มันไม่เหมือนกันเราจะให้เหมือนกันไปไม่ได้ นิสัยของเราภาวนาเป็นอย่างนี้นิสัยท่านผู้นั้นภาวนาเป็นอย่างนั้นก็ให้ทราบไว้เท่านั้นเราอย่าไปยึดไปถือเอามาเป็นสัญญาอารมณ์แล้วบังคับจิตให้เป็นเช่นนั้นหากไม่เป็นไปตาม ความต้องการแล้วจะเกิดความเดือดร้อนขึ้นมาเลยกลายเป็นเรื่องสั่งสมกิเลสขึ้นมาอีกแทนที่จะแก้กิเลสหรือทำกิเลสให้ระงับดับไป เป็นความผิดไป อยากให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้เข้าใจตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งประกาศกังวานอยู่ด้วยความจริงเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่อยู่ทุกแห่งทุกหน ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าบุคคลไม่ว่าต้นไม้ภูเขาถ้าเรามีสติปัญญาพิจารณาไปไหนเป็นแต่ธรรมทั้งนั้น ถ้าใจเป็นธรรมดูอะไรมันเป็นธรรมไปหมดถ้าใจเป็นโลกดูอะไรมันก็เป็นโลกไปหมดเนี่ย เพราะมันเป็นอยู่กับใจใจเป็นสิ่งสำคัญจึงเรียกว่าเป็นเจ้าปัญหา เจ้าปัญหาอยู่ที่นี่ถ้าแก้ปัญหาถูกที่นี่แล้วอะไรๆก็ถูกไปหมด ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ภายในนี้แล้วภายไหนก็เป็นฟืนเป็นไฟไปหมดเพราะผู้นี้พาให้เป็นไฟ ใจพาให้เป็นไฟ ใจจะเป็นเรื่องใหญ่โตมากสำหรับสัตว์และบุคคล รายหนึ่งหนึ่ง การปฏิบัติศาสนาจึงต้องมุ่งลงที่ใจให้ดูอาการของจิตในวันหนึ่งหนึ่ง มันมีความพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงไปในทางใดบ้างดูอยู่ตรงนี้ มันจะระบายไปทางกายทางวาจานั่นมันนอกไปแล้วมันเคลื่อนไหวไปจากใจนี่แหละเป็นผู้สั่งงาน ให้คอยดูความเคลื่อนไหววันนี้มีความเศร้าหมอง ไม่ค่อยสบายเป็นเพราะอะไรจึงไม่สบายนะค้นหาต้นเหตุเราไม่ต้องดีใจเสียใจกับมัน อาการของมันมันมียังไงมันต้องแสดงขึ้นมาเราจะบังคับไม่ให้มันแสดงไม่ได้ มันแสดงขึ้นมาอย่างไรเรามีสติปัญญาเราดูตามความแสดงของมันวันนี้มีอาการ เศร้าหมอง ปัญญาของเรามีธรรมชาติอันหนึ่งที่รู้ว่าอันนั้นเศร้าหมองนั่น ความเศร้าหมองมันเป็นอันหนึ่ง เราผู้มีสติปัญญาหรือมีความรู้เป็นอันหนึ่งจึงสามารถทราบความเศร้าหมองนั้นได้นะ ให้ดูความเศร้าหมองมันเกิดขึ้นมาเพราะสาเหตุอะไร ให้แก้สาเหตุที่มันเกิดความเศร้าหมองความเศร้าหมองนี่มันก็ระงับไปเมื่อไม่มี สาเหตุเป็นเครื่องอุดหนุนมันให้มันมีความเศร้าหมองมากขึ้น ถ้ามันเศร้าหมองก็เอาความเศร้าหมองนั่นแหละเป็นเป้าหมายการพิจารณา มันจะเศร้าหมองไปไหนเราจะดูความเศร้าหมองนี้ ด้วย ความมีสติ ถือเอาความเศร้าหมองนั่นแหละเป็น สถานที่ทำงานกำหนดดูไม่ต้อง ดีใจเสียใจไม่ต้องตั้งความอยากให้มันดับ มันดับของมันไปเองด้วยเหตุด้วยผลของมันมันไม่ได้ดับด้วยความอยากให้ดับ นี่หลักธรรมเป็นอย่างนั้นให้ดู เวลามันผ่องใสขึ้นมาก็ ให้ทราบมันนี่คือความผ่องใส นี่เป็นอาการอันหนึ่งของจิตที่แสดงขึ้นมาจากการชำระผลที่เกิดขึ้นมาจากการชำระการระมัดระวังจิตใจของตน ผลจึงปรากฏขึ้นมาเป็นความผ่องใสความผ่องใสความผาสุกสบายมันแยกกันไม่ออกเมื่อปรากฏเป็นความผ่องใสขึ้นมาใจก็มีความสบาย เมื่อปรากฏเป็นความเศร้าหมองขึ้นมาใจก็รู้สึกจะเป็นทุกข์ ให้เราทราบสาเหตุมันไว้ทั้งสองเงื่อนสัจธรรมเป็นด้วยกันทั้งนั้นแหละ ดีก็เป็นสัจธรรมชั่วก็เป็นสัจธรรมถ้าพิจารณาให้เป็นสัจธรรม หากเราไม่พิจารณาให้เป็นสัจธรรมละชั่วก็มาติดดีอีก แต่ ในการดำเนินเราต้องถือความดีถือความสุขเป็นที่ยึดเช่นเดียวกับบันได ไปเรื่อยๆเราไม่ต้องตำหนิทางดียึดไป เหมือนเราขึ้นบันไดขึ้นไปอย่าปล่อยบันไดไม่ถึงสถานที่ควรปล่อยอย่าปล่อยพยายามจับให้มั่นความดีจะมีมากน้อยเพียงไรความผ่องใสความสงบจะมีมากน้อยเพียงไรเอาสั่งสมให้มีนี่แหละคือหลักของใจเป็นเครื่องยึด เมื่อถึงขั้นสุดท้ายแล้วเรื่องความจริงเราจะได้ทราบ ทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วมันเป็นความจริงด้วยกันนั่นเป็นธรรมชาติของจิตที่จะรู้กันเองปล่อยวางกันเอง โดยเราไม่ต้องบังคับให้ปล่อยเมื่อถึงการปล่อยแล้วเป็นอย่างนั้น ถึงเวลาที่ยังไม่ปล่อยไม่ถึงเวลาที่จะปล่อยเราจะปล่อยไม่ได้ ต้องอาศัยความดีเป็นหลักยึดจิตมีความผ่องใสมีความสงบเย็นนั่นแหละเป็นหลักยึดของใจเป็นทางที่ถูกเป็นผลอันดี ยึดนี้เป็นหลักไว้หากเป็นหากตาย เรามีอันนี้อยู่แล้วเราไม่ต้อง ตกใจคืออันนั้นแหละเป็นเครื่องสนับสนุนจิตให้ ไปด้วยความผาสุกเย็นใจ อุบายของปัญญา ถือสิ่งที่มาสัมผัส ถือสิ่งที่มาปรากฏเป็นเครื่องพิจารณา เช่นความเศร้าหมองเป็นต้น ความเศร้าหมองเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการแต่ทำไมมันเกิดขึ้นมาได้ไง มันเกิดขึ้นมาด้วยสาเหตุของมันที่ควรให้เกิดได้โดยที่เราเผลอมันรู้สึก ว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นมาได้ไง นี่เมื่อมันปรากฏขึ้นมาคุณทราบว่านี่มันมีสาเหตุให้เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องไปเสียใจกับมัน มันมีสาเหตุเราก็มีสาเหตุอันหนึ่งที่จะแก้มัน สาเหตุของเราคือปัญญานะ ถ้าเราไม่นำสาเหตุคือปัญญาไปแก้มันแม้เราจะไม่อยากให้มันเกิดเพียงไรก็ตามหรืออยากให้ดับเพียงไรก็ตามมันก็ไม่ดับ ดีไม่ดีมันยิ่งจะกำเริบขึ้นไปอีกเพราะมันมีสาเหตุเป็นเครื่องหนุนกันอยู่ เพราะฉะนั้นมันดับไปได้ยังไงเมื่อสาเหตุหนุนถ้ามันเป็นไปอยู่มันต้องเป็นไปแล้วกำเริบขึ้นเรื่อยๆนะ ที่จะดับสาเหตุนี้คืออะไรก็คือปัญญา อ้าวมันเป็นผลขึ้นมาเช่นนี้คือความเศร้าหมองมันเป็นขึ้นมาได้เพราะเหตุไร ถ้าว่าเราค้นหาต้นเหตุมันไม่ได้เราจะดูผลของมันคือความเศร้าหมองนี้ มันจะเป็นไปแค่ไหนจะมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง เพราะอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาในขณะนี้ หรือขณะก่อนหน้านี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นของจีรังถาวร มันมาปรากฏอยู่ภายในจิตใจของเราเวลานี้ ปัญญาแทรกลงไปกำหนดลงไปพิจารณาลงไปถือนั่นเป็นเป้าหมายถือนั่นเป็นการเป็นสิ่งที่พิจารณา หรือเป็นงานที่ทำไม่นานนั้นก็สลายตัวลงไปนี่พอนั้นสลายตัวลงไปความสว่างกระจ่างแจ้งหรือความเบาใจปรากฏขึ้นมาแทนที่เพราะอะไรถึงสลาย ก็เพราะปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์ พิจารณาและจดจ้องมองดูที่นั่น อาการของจิตที่จะไปส่งเสริมให้ความเศร้าหมองเกิดขึ้นมันก็มีทางเล็ดลอดออกไปคิดไปสั่งสมขึ้นมาได้นั่น ความเศร้าหมองนี่มันก็สลายตัวของมันลงไปนี่ ความเศร้าหมองก็ดีความผ่องใสก็ดีมันเป็นอาการอันหนึ่งอันหนึ่งของจิต แต่ความเศร้าหมองนั้นเป็นอาการที่ทำจิตให้ชอกช้ำให้ขุ่นมัวให้เป็นทุกข์ ไม่ใช่ของดีจึงต้องระมัดระวังกันให้มากตรงนี้ เมื่อมันเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้สึกตัวก็อย่าไปเสียใจ ให้ทราบตามสาเหตุมันดังที่กล่าวมานี้จึงชื่อว่าเราเป็นนักพิจารณา ดีก็พิจารณาชั่วก็พิจารณาปัญญาใช้ได้หมด ทั้งทางดีทางชั่วปัญญาพิสูจน์ได้หมด ตามไปได้หมด เพราะปัญญาเป็นเครื่องใช้ สิ่งที่เราไม่ต้องการเมื่อปัญญาแทรกเข้าไปตรงนั้นมันก็ปรากฏเป็นผลขึ้นมาได้ดังที่ว่าความไม่สบายใจเป็นต้นกำหนดดูความไม่สบาย มันเกิดมาจากไหน ใครเป็นพ่อเป็นแม่ของความไม่สบายนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ไม่มีสาเหตุมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันต้องมีสาเหตุนะ ค้นลงที่นั่นอย่าไปหมุนที่อื่นอย่าไปคิดที่อื่นอย่าไปตั้งความหมาย อย่าไปตั้งความหวังอยากให้มันดับมันหายไปอันนั้นไม่เกิดประโยชน์ จำปิขังนรปฏิจำปิทุกขังนี่ ปรารถนาเมื่อไม่สมหวังแล้วมันจะเกิดทุกข์เพราะไม่ใช่ทางที่จะส่งเสริมสุข ให้เกิดขึ้นมาให้เจริญยิ่งขึ้นแต่มันเป็นการเสริมทุกข์ อันความปรารถนานั้นนี่ มันต้องให้พิจารณา แก้จิตแก้อยู่ตรงนี้แหละ พิจารณาอาการของจิต มันมีอาการอยู่ตลอดเวลา คิดนั่นคิดนี้ ปัญญาก็ค่อยสอดแทรกคอยสังเกตดูอยู่เสมอ ปัญญาก็ท่านเรียกว่าเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นความจริงซึ่งแต่ละอย่างอย่างไม่ว่าดีว่าชั่วมันเป็นความจริงด้วยกัน ปัญญามีหน้าที่จะพิสูจน์ดีชั่วเหล่านี้ เพราะดีชั่วนี้มันเข้าไปเกี่ยวข้องกับจิต ดีก็เป็นเครื่องไปเสริมจิตชั่วก็เป็นเครื่องไปกดขี่บังคับหรือไป ทำลายจิตใจ ปัญญาเป็นเครื่องถอดเครื่องถอนสิ่งที่เป็นภัยนั้นออก และจิตก็ค่อยเด่นขึ้นมาโดยลำดับลำดับ นักภาวนา ต้อง ตั้งหน้าพิจารณาให้รู้สิ่งที่ปรากฏขึ้นมา อย่าไปหวังผลกับ สิ่งนั้นๆโดยที่ลืมทำงาน มันจะตั้งอยู่เท่าไรก็ให้มันตั้งเราอย่าไปปรารถนา อย่าไปเอาอะไรไปแทรกมันอีก ให้ดูมัน ใจมันสงบของมันเองเพราะใจมีต้องการสงบอยู่แล้วเป็นแต่เพียงว่ามีสิ่งรบกวนไม่ให้มันสงบมันจึงหาความสงบไม่ได้ ท่องเที่ยวอยู่ภายในขันธ์เนี่ย ถ้าว่าความไม่สะดวกปรากฏขึ้นภายในใจอย่าคิดออกไปข้างนอกอย่าไป หวังโน้นหวังนี้ มันจะเป็นเครื่องหลอกไปอีก ให้เป็นการเสริมความไม่สบายใจนี้ขึ้นอีก ดูอยู่ภายในขันธ์รูป คือกาย ของเราทุกส่วนท่านเรียกว่ารูปมันก็เป็นรูปตั้งแต่วันเกิดมาเนี่ย จะให้มันเป็นอะไรอีกเนี่ย เวทนาความสุขความทุกข์ความเฉยมันก็เกิดกระดับของมัน สับเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆสับเปลี่ยนวนเวียนกันไปกันมาอย่างนี้ตั้งแต่วันเราเกิดมา ในทาง ร่างกายก็ดีในทางจิตใจก็เช่นเดียวกันคือเวทนานี่มีได้ทั้งทางจิตและทางกาย สัญญาความจำก็จำไปอยู่อย่างนั้นน่ะจำอยู่ตลอดเวลาจำได้หายไปจำได้หายไปเอาสาระแก่นสารอะไรก็มันได้ สังขารวิญญาณ มันลักษณะ อาการของมันมีความเกิดความดับอยู่อย่างนั้น อาจจะไปถืออะไรกับสิ่งเหล่านี้ แต่อาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องพิจารณา เป็นหินลับปัญญา จิตใจของเราก็มีความผ่องใส เพราะใจไม่ใช่ขันธ์ ใจเป็นใจรู้เป็นรู้ เราจะเห็นได้ชัดก็ตอน เมื่อจิตมันปล่อยขันธ์แล้วทุกขันธ์นั่นเลย เราจะบังคับให้เป็นอันเดียวกันได้ยังไงเมื่อจิตก็เป็นจิตขันธ์ก็เป็นขันธ์มันขาดจากกัน อย่างประจักษ์ใจนี้เราจะไปว่าอันเดียวกันได้ยังไงนี่เป็นสิ่งที่ เราพูดกันได้อย่างเต็มปากสำหรับผู้รู้ นะเอวัง